สวัสดีครับ สบายดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาครับ ตอนนี้ครับผมก็ยังคงได้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อยู่ที่พระราชวังจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นตำนานของเอ่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ สบายด
สบายดีี
อ๋อตอน
มื้อนี้ไอ้เอ๋พามา
พามาพิษณุโลก
พิษณุโลก
นะครับกสิพาตินาไปเบิ้งถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ตินาทริปนี้นะจะเป็นท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ แบบว่าศึกษาเรียนรู้เบิ่งว่า สมัยเก่าก่อนเป็นไงความเป็นอยู่แต่สมัยสุโขทัยเป็นยังไงบ้างเนาะอ้าตินาเบิ่งคุณอะ
นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวมาหลาย อันนี้ก็นักท่องเที่ยวมาจากประเทศไหนครับเนี่ย
ประเทศลาว
คนนั้นเหรอครับ คนข้างหลังอ่ะจากประเทศไหนครับเนี่ยคุณนั่นแหละครับ
จากลาวครับ
นึกว่าจากมาเลเซียไม่ใช่เหรอ
ใช่
<coughs> ไม่ใช่เหรอ
จากสุรินทร์
ไม่ใช่มาจากเขมรเหรอครับ
<laughs> มาจากสุรินทร์มาจากบุรีรัมย์ <laughs>
เออ บุรีรัมย์ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวตอนนี้กสิพาน้องๆย่างไปพระราชวังจันทร์จะมีอะไรบ้าง พระราชวังจันทร์วัดโพธิ์ทอง
นี่ใหญ่เลย
ไป
เรียนรู้กันประวัติศาสตร์ไทยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หาเด็กๆก่อนตีนะ
อันนี้ก็คือเด็กๆนะครับ เข้ามาทัศนศึกษานะครับ
<laughs> สวัสดีครับ มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
อ๋อ พิษณุโลกค่ะ
อยู่พิษณุโลกนี่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เจนเราเปิดไม่ออกอ่ะ
เรียนเรียนปอะไรครับ
ปห้าค่ะ
ปห้า
ปห้าแล้ว
เก่งมากครับ
นี่พี่น้องครับตอนนี้กับน้องๆกับสิมาศึกษาเรียนรู้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ปห้าแล้วครับเนี่ยปไหนครับ
ปห้าหมด
อื
โอ้เก่งมากครับ
ม นี่เลยนี่เลยไปไปไซมาแน่แล้วนี่ ไปไหนมาบ้างแล้วครับ ที่แรกแล้วนี่ มาที่แรกหรือที่ที่สอง
ที่ที่สองครับ
ที่แรกไปไหนครับ
ไปค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสครับ
โอ้
ฝนตกฟ้าแดดก็ได้มาเนาะ
ไป
ในครู
ตามเป้าหมายเพื่อนไปเข้าก็ได้เดินทางต่อ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไปที่ที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะนี่ฮาววายสินี่
นี่ฮาว
เอ่อช่วงโจยมช่วยนี่เอา
อะไร
กูช่วงเนาะ
อย่างไรเอ๋
จักมุนเอเล่
หอม ดอกจำปา
ดอกเฮ้ย
อ๋อดอกจำปาคิดว่ามีแต่อยู่เมืองลาว
ดอกจำปาเราก็มาเหน็บหูเราดิเราเป็นสาวลาวเนอะ
เด็ดดอกหนึ่งได้บ่
เออเอาเลยเอาเลย
อยู่ลูกอยู่ลูก
เอาสัญลักษณ์แบบ
อยู่ลูกพี่
พวกหนูเป็นคนลาวก็จะให้รู้ว่าเฮ้ยอันนี้คือดอกไม้ประจำชาติของหนูใช่ไหม
แม่น
เอาเลยเอาเลยเฮ้ยระวังระวัง
ว่างมือ
ตีน่าเอามาเดี๋ยวไอ้เอาให้
ดอกจำปา
เด็ดใส่เอ้าเฮ้ย
พูดอ่ะ
มาจะใต้เราก็มาเอ๊ะเด็ดใส่ผู้อันน้องนาแม่
เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้เอง
เอา
มาสุดท้ายแล้วเจ้าเทียบใส่
ไอเอ๋ต้องใส่ดอกไม้แดง
แล้วเจ้าใส่ให้เราไหมแล้วค่อยได้เจ้า
ด่ามา
เออว่าเป็นหยังใส่เออฉันใส่เองได้
ดราม่ายังแค่มันงามนะ
ใส่ตัวเองซะ
<laughs>
ด่ามา
เออ
มันสวยเหรอเธอ
อ่า
อืม
ถ่ายรูป
มันต้องใส่ทางนี้ฉันถนัดทางนี้
สวยหรือยัง
อ๋อเอ๋
สวยมาก
ไก่
ฮะ
เห็นไก่บ่ป้าดไก่จนเต็ม
สมเด็จพระนเรศวรเพิ่นมักไก่ตี
เป็นบ่
เดิมพันเอาบ้านเอาเมืองกันก็ได้ซั่นเพิ่นว่าสมัยตะกี้ตีไก่ชิงบ้านชิงเมืองเลย
งาม
เฮ้ย
อยู่ในหนังค่ะเนาะ
เนี่ยโอ้รู้จักหมดเก่งจังเลย ศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทย
มีแต่เรานี่แหละ รู้ไปหมดทุกเรื่องเธอ มีแต่เรานี่แหละที่ไม่รู้สักเรื่องเลย
พระราชาแห่งหงสาวดี เจ้าจะยืนช้างอยู่ในร่มไม้ทำไม รีบออกมาทำยุทธหัตถี ให้เป็นเกียรติยศของพวกนี่ครับพี่น้องครับเฮากะกำลังที่จะเข้ามานะครับอ่าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับตีน่าฮู้บ่ว่าเป็นหยังคือคือมีไก่หลายตีน่าคือบ่สงสัยไอ้เนี่ย
ก็สงสัยอยู่ตินางว่าโอ้ยไก่เบิ่งไหมไปอยู่ใส่ก็เห็นแต่ไก่เข้ามานี่นะ
อ่า อ่าพระนเรศวรเพิ่นมักไก่ตีน่าเพิ่นมักไก่ชน
อู้ยอันนี้ล้มเป่งเลยบ่
ในสมัยตะกี้เพิ่นก็สิซื้อไก่มาถวายแก้บนไปนี่
เอ้ยฮู้มาแต่ใส่เป็นอันนั้นมา
ถามว่าข้อมูลอาจจะชัดแจ้งมา <laughs> ก็เคยเห็นเคยเห็นผ่านมาก็ศึกษาเนี่ยหน่อยนึงนะครับเพิ่นก็จะมักไก่เพราะว่าในหนังเพิ่นก็เอามาเฮ็ดเด้
อ๋อ
ชนไก่จะชนเอาบ้านเอาเมืองก็ได้พุ่นน่ะเพิ่นเพิ่นว่าสมัย
อ๋ออ๋อคือว่าเคยเคยเบิ่งผ่านๆอยู่อันสวนไก่เอาบ้านเอาเมืองหั่นน่ะ
อ่า อ่าเพิ่นว่านั่นน่ะปะ
ไป
เฮาสองคนไปก่อนให้
โอ้ยเอ้นกมันด้วยเองมันดู
ให้สาวๆเพิ่นไปนกอะไร
โคตรใหญ่เลยโอ้นกบินใหญ่เอบ่เห็นแล้วนี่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 
อยู่ไส โอ้
เบิ่งไกลๆคิดว่าเป็นยนต์
เออ
<laughs> เบิ่งผ่านจิ้วไป
ปะ เฮาเข้าไปด้านในครับพี่น้องครับคือว่าเคยเห็นเพิ่นอยู่
ผู้ใด
นี่เอ้ยเห็นเพิ่นอยู่วัดนั่น
อ๋อพี่ดาวบ่ได้สังเกต
นี่ครับพี่น้องครับเป็นบริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
โอ้คล้ายๆอู้ดาบมันเป็นของแท้บ่เอะ
เออ
บ่ฮู้เด้อก็เลยเสือกถามอีตลอดถามตลอด
ฮะ เอาก็ถามตัวตอบได้ก็ตอบตอบบ่ได้ก็บ่ฮู้
เห็นหยังก็แปลกเห็นหยังก็แปลกตาแปลกใจแล้วก็อันอยากถามอยากฮู้เนาะ
ตีหน้าทายฮู้ไหม
ไอ้ฮู้บ่ สตอรี่ละ
ปะตีหน้าเดี๋ยวอาสิพาขึ้นไปไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อู้ถอดรองเท้าเธอ
ถอดแล้วครับ
ลืม
ถอดแล้วครับ
สตอรี่
มาคุณครูบ๊อบบ๊อบ
ถอดรองเท้ากันครับ
มาเดี๋ยวสิเดินไปก่อนนะนี่ครับพี่น้องครับก็จะเป็น
ป้าเอขอขอไปยืนอันเบิ่งอันดาบใกล้ๆได้บ่
บรรยากาศนะครับ ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวเฮา
อู้ย
เฮาปลดเลยนี่ปลดปลดอันนี้เลยเฮา
เพิ่นบ่ให้เอาไปบ่
ปลดไว้โลด
ฉันขอฟังนิดนึงนะฉันนี่เหรอ
นี่เลย
ว้าไอเอขี้เมี่ยงมันยังอยู่บ่แม่
อันนี้อันนี้พระศรี พระศรีธรรมรรัตน์ธรรมรัตน์ พระศรีธรรมรัตน์ ในประวัติศาสตร์น่าจะเป็น อ่า ทหารอารักขา ที่เป็นองค์เอกทหารเอกทหารกล้าที่ตามติดพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นล่ะ
เบิ่ง
อันนี้นะเพิ่นจะตั้งตั้งขึ้นมาซื่อๆจำลองขึ้นมาซื่อๆรูปร่างลักษณะเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ อันนี้เป็น เดี๋ยวอ่านเบิ่งก่อน
คือมีมีมีลายเนาะ
อันนี้พระชัยบุรี อันนี้พระชัยบุรีน่าสิเป็นพวกทหารกล้าเพิ่นนั่นล่ะอารักขาอ่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ไปเอว่าคือบ่
คือเลย แต่สมัยแต่กี้เพิ่นแต่งกายจั่งซี้เดะในการออกรบออกศึกอะ
ไปเอเบิ่งดู รอยลับนะยังเห็นบ่มันเป็นแบบ
ป๊า ด
เส้นๆให้เบิ่งเนาะ
ติน่าเคยได้ยินตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชบ่
เธอจะถามแล้วฉันไม่รู้อะไรเลย
เคยไม่รู้อะไรเลยปะ
ฉันมาเรียนรู้
มาเรียนรู้กับคุณ
พร้อมเธอนี่แหละ
แต่คนที่ให้ความรู้ก็ไม่เก่งนะ แต่ถือโอกาสได้พามาก็คือมาแล้วเนาะ
ใช่เป็นไร โอ้ทางในยังเป็นแบบ
นี่แหละคือองค์เอกคือพระมหากษัตริย์ อ่า เก่าแก่
อืม
แต่ในสมัยอันนี้อยุธยาครับเนี่ย สมเด็จพระนเรศวรอยู่ในช่วงรัชสมัยอยุธยา ป๊าด
ตัวรับบริจาคพิษณุ
อ่ะ น่าจะมีพิพิธภัณฑ์ของเพิ่นอยู่
อืม
นี่คือเป็นบ้านเกิดเมืองนอนพระนเรศวรมหาราช
โอ้เอ๋เฮาเฮาสิสังเกตเบิ่งว่าเวลาที่เขาเจ้าบูชาบ่ได้คืออยู่ไทยมันสิเป็นจ่วยแบบขันห้าเนาะอันนี้เลยเป็นแบบนี้เนาะ
อือฮึ
เอเบิ่งบ่
อันนี้เป็นหมากพลูเพิ่น
มักกู
อั่น บูชาเพิ่นสูบหมากสูบพลูหั้นนะ
อืม
สูบยา
คันแม่นอยู่ลาวเขาสิใส่จานนะเคยบ่เข้าไปเขาสิใส่จานถ้าใส่แบบนี้เขาสิใส่จาน
อา
มันก็ต่างกันเนาะ
ไปนั่งขออนุญาตนั่งเนาะคุณครูแบบอธิษฐานแล้วบ่
ครับ
ว่าจั่งใดล่ะ
ทางขอให้เดินทาง
นี่ครับ ตอนนี้ก็น้องติน่าแล้วก็ น้องๆทีมงานนะครับก็ได้ขึ้นมาที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็ พามากราบมาไหว้ นี่ล่ะคือผู้รักษาแล้วก็กอบกู้เอกราชแผ่นดินไทยไว้เนาะ ให้เป็นคำว่าไทยซุมื้อนี้ล่ะพี่น้อง
โอ้
ฮึ
เอ๊ะอันนี้บ่ตัวเขาเอาก้อยอันยกหั้นนะ ที่น่าเห็นอยู่ TikTok หลายอ้า
เอ อ นี่ล่ะ
เห็นบ่
แม่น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 นี่ล่ะนี่ล่ะ
ลองบ่เอาตัวเขาเอาก้อยยกหั้นนี้
เออ นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะไป
แบบจัดไปเดี๋ยวพาพาไปนั่นได้บ่
มาไปลองดู
จะอธิษฐานว่าจั่งใดเนาะ
ตตอนที่บ่ทันอธิษฐานลองยกมือดิสาธุเด้อขออนุญาต ยกเลย ยกลองมึงดิ จริงเหรอ
บ่ขึ้นแล้วเนาะบ่ขึ้นสักอันนั้น
เออลองดิลองไปดูดิ บ่ติน่าแม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่
มันแม่นเอยอ่านมาดูมันแม่นอยู่บ่
จงรักษาศีลบ่แม่นเพิ่น
ในสมัยพระพุทธ
เฮ็ดไว้ซื่อๆบ่
ปะคือว่ามีอันบ่อนหนึ่งนะที่เพิ่นให้เอา
เป็นยกสร้างนี่บ่
แม่นเอาก้อยยกนะ
เหรอ
นี่แล้วก็ยกเลย
มาไอเอเด้เอา
อะลองเอเบิ่งดู
ติ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาอ้ายสิเว้าให้ติน่าเอา
นี่นะมันเกลี้ยง
ติน่ายกดินะ
ลอง
มันเกลี้ยง
เออบุญฮอดยอดเยี่ยวบรรพบุรุษผู้ปกปักรักษาแผ่นดินไทย ลูกหลานผู้เพิ่นมาจากลาวเพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นมาอาศัยพึ่งใบบุญขอให้เพิ่นยกขึ้นให้เบาๆเด้อสาธุบารมีพระพุทธชินราชที่ปกปักรักษานำขอให้ยกขึ้นเบาๆเด้อยกขึ้นเบาๆเด้อปู่เด้อนั่นเห็นบ่เห็นบ่ซั่นน่ะเอ้าตอนนั้นหนักแม่นบ่ซั่น
เอ้ย
นั่น นั่นเห็นไหมคนไม่พูด
คนเนาแท้
นั่นเห็นไหมเห็นบ่ซั่นนั่น
ขึ้น
ขึ้นแล้วเนาะเห็นบ่
เอ้ยลองดู
บารมีเพิ่นเด้ขอเพิ่นตั่วเห็นบ่
เอยไปลองดูไปไปไป
ไม่แกล้งนะเอาจริงๆนะ
เอาจริง
เห็นบ่ติน่าบ่ติน่าบ่ได้เมื่อกี้ติน่าบ่ได้เว้าถึงเพิ่นเลยแม่นบ่
ๆอืม
ฮะ อายุไอ้ติน่านั่นอัศจรรย์เลยสองรอบก็สองรอบติน่าน่ะ
นิ้วก้อยเขาต้องเอานิ้วก้อยเด้นิ้วที่มันอ่อนที่สุดนั่นแหละ
ลองเบิ่งลองเบิ่งติน่า
นั่นนั่น
อ้ายสิว่าอ้ายอธิษฐานว่าหยังเสียบ่อธิษฐานขอให้หนักๆนะ
ติ
ขอให้หนักๆหนักๆเอ้าอันนี้อันนี้ลองดูนะหรือว่าเราเราคิดไปเองวะ
บ่ฮู้แต่ว่าเมื่อกี้นี้เฮ็ดแท้เลยเด้
เอ้า บารมีของเพิ่นนี่ล่ะเอ้าขอให้หนักๆหนักปานช้างสิบเชือกหนักๆเด้อหนักๆเด้อปู่ขอให้หนักอีหลีเอ้า สั่นเลยนะ
บ่ขึ้นแม่นบ่
สั่นเลยนะ
เล่คิดคือที่หน้าคือขึ้นนั่นน่ะเอคือคิดดู
เฮ้ย เรื่องจริงนะ ติน่ามาลองดูมามาลองดูอีกเราคุณครูว่ามาดี
ให้เอเฮ็ดก่อนให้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 เออธิษฐานให้มันเบาเบิ่งดู
มามา เฮ้ยไม่รู้นะหรือว่าเราเขาสิคิดเองนะเบิ่งคันแม่นจิตใจของผมเองเนี่ยมักศึกษาประวัติศาสตร์เอ่อเกี่ยวกับนี่ล่ะบรรพบุรุษอ้ายเชื่อว่าใจอ้ายมักให้ความสำคัญกับศึกษาเบิ่งประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษที่เพิ่นเคยกอบกู้เอกราชเนี่ยแล้วก็ตัวผมเองน่ะอึ้งแล้วก็ซึ้งในในในประวัติศาสตร์เหล่านี้เออคันแม่นจิตใจผมเป็นแบบนั้นแท้ๆขอให้เบาเบาเพราะ เฮ้ย
ไอ้
ติน่า
คนเอาทิว
เอ้ยจริงๆว่ะ
เอาคือเว้าแท้ซั่น
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ็ดจั่งใดอธิษฐานจั่งใดเอ
อืม
เอามันมันเอามันเอามันคือบ่ขึ้น
เฮ้ยเรื่องจริงอ่ะติน่า
ไอ้เป็นอะไร
ไม่เพราะว่าเพราะเพราะว่า
ลองลอง
เพราะว่าผมอ้ายเชื่อใจอ้ายอยู่แล้วว่า
เมื่อกี้นี่จน
อ้าย อ้ายจะเป็นคน
มือจนสั่นนะตอนเรายกขึ้นนะ
ในใจอ้าย
เอาลองยก
อ้ายจะเป็นคนที่เชื่อในประวัติศาสตร์แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคน
มักศึกษาเรียนรู้เบิ่งประวัติศาสตร์แล้วก่อนที่อ้ายจะยกตอนนั้นอ้ายอธิษฐานว่าไม่รู้ว่าแรงผู้หญิงกับผู้ชายจะเป็นยังไง
ตีนากันยกขึ้น
อ้ายเลยอ้ายอธิษฐานว่าขอให้หนักคือจั่งช้างว่าในใจตอนนั้นขอให้ยกบ่ขึ้นขอให้โคตรหนักๆเลยน่ะตอนที่สั่นทั้งตัวน่ะอันนี้เรื่องจริงแล้วอ้ายเลยมั่นใจว่าตัวอ้ายเองน่ะ เป็นคนที่ชอบศึกษาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบรรพบุรุษที่เพิ่นกอบกู้เอกราชอ้ายซึ้งเด้อ้ายอ้ายดูหนังพระนเรศวรทุกครั้งพี่จะน้ำตาไหลทุกครั้งตอนที่ท่านบอกว่าอ่าพ่อเมืองเอย ถ้าท่านไม่รวมทัพกับเราณบัดนี้อย่างเงี้ยตอนที่ช้างกำลังจะตกมันณตอนนั้น
อืม
แล้วขอให้ท่านน่ะ กลับมาร่วมกับเราสู้แล้วก็ ชนะศึกในครั้งนั้นน่ะอ้ายจะน้ำตาไหลทุกครั้งในตอนนั้น เจ็ดเอ้ยจริงจริงเอาลองดูเอาคุณครูว่าลองดูเอา
บ่มีไผฮู้เท่า
เออเออจริงจริงจริง
เราได้สัมผัสเอง
บ่ถ้ามีได้ไอเอยกคือว่าหนักเนาะบัดบัดต่อมา
จริง ไอ้ไอ้ไอ้ อธิษฐานในใจว่าขอให้หนัก
อืม
หนักเหมือนกับตัวช้างตัวจริงเลย จริงๆนะ
เอาบัดสุดท้ายคือว่าเบาคือฟองสโนว์เลย
แล้วตอนที่ยกขึ้นเด้ อธิษฐานจั่งใด
เนาะ
เราสองไอ้ไอ้
เห็นเห็นว่าตอนเรายกจนมือสั่นเลยนะ
เออคือเห็น
อ่ะลองเอาจริงๆนะ
อันนี้ยังไม่ได้ได้อธิษฐานนะครับ
ได้อยู่ไหมเอาเอาดีๆเลยเอาเอาสุดแรงเลย
ไม่ได้
สุดแรงสุดแรงให้สุดแรงเลย สุดแรงเลย
สุดแรงไม่ได้
สุดแรงเลยเนาะ
จริงๆนะ
จริง
สาธุเอาเอาขึ้นสุดๆเลย
ๆสุด
สุดพลังเลยนะ
ๆสุดแล้วนะนี่
เฮ้ยจริง
เบิ่งหน้ามันจนแดง
มันไม่ขึ้นอ่ะ
ๆโอ้ทีน่า มามาคุณครูบ๊อบอธิษฐานลองดูดิเอาอธิษฐานยังไง พูดให้ฟังหน่อย
ขอ ขอให้ข้าพเจ้ายกช้างนี้ขึ้นด้วยเถิด
เอา
เอาเอาสั้น
ต้องอธิษฐานเกี่ยวกับเพิ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวไอ้ไอ้สิเป็นคนบอกเองเอา
อ่า ครับครับ
ให้ก็ได้
โดย
ผมเชื่อว่าคุณครูบ๊อบเป็นคนที่ ฮักมิตรภาพ
ใช่
แล้วก็เป็นคนที่จริงใจกับผม แต่ถ้าหากไม่จริงใจกับผมขอให้ยกไม่ขึ้น
เอาสิมาขายกันเองเว้ย
เอาไม่ไม่ไม่ได้ขายแต่ว่าผมเชื่อว่าคุณครูบ๊อบจริงใจกับผมมากคุณครูบ๊อบรักมิตรภาพมากคุณครูบ๊อบเป็นคนดีมาก
เคยเคยเรียนรู้ประวัติชาติไทยก็เคยอ่านอยู่ครับเรื่องพระ
ที่ที่ ที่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 สัมผัสกับผมเนี่ย
พระราชในสวรอ่าพระ
เอาสิ ผมคิดว่าคุณครูบ๊อบทุกครั้งที่ที่รู้จักกันมา
ครับ
คุณครูบ๊อบดีมากสำหรับผม
ครับ
ดีมากขอให้ความดีของคุณครูบ๊อบอะที่ดีกับผมอะ ขอให้เบา เบามากๆเลย
ขอให้
คุณครูบ๊อบก็อธิษฐานด้วย
ขอให้ยกขึ้นด้วยเถิดแล้วก็ บุญบารมีที่เคยสร้างมาขอให้ เขาเพื่อขอให้ข้าพเจ้ายก ช้างนี้ขึ้นด้วยเถิดครับขอให้มันเบานะครับ
เบาๆ เบาๆเนาะ คุณครูบ๊อบเป็นคนดีมากนะในในในมุมมองของบอยนะ
เรามี
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
มันมันมันได้ว่ะ
ทีน่า
ไอ้บ่กล้าอยู่เลย
จริงจริง
จริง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 นะ
จริง
จริงนะ
ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ
คุณครูว่า จริงจริงจริง
นู่นนี่นะ
ไม่ใช่อุปทานนะเราไม่ได้อุปทานมาความแผ่นดินของเพิ่น
เป็นไทย
ขอขอให้สู้ขอให้สู้ซอย
ให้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 เอขอก่อน
ซอยลูกซอยหลาน ซอยเนาะ
ได้แต่ซ้ำนี่
เนาะก็ก็ได้อยู่นะเนาะ ขอขอให้เบาอะอีกเทื่อหนึ่ง
ขอให้เบา
ขอให้เออซอยซอยสู้ซอย
ขอให้เบากว่านี้
ขอให้สู้สู้ซอยลูกซอยหลานเด้อ บรรพบุรุษเด้อ
ได้แต่ซ้ำ
ก็ยังขึ้นเนี่ยเห็นไหม
ได้แต่ซ้ำนี่
แต่แต่ความรู้สึกต่างอยู่นะ
ใครก็ตอนแรกตอนแรก
มา
สั่นเลย
เฮ้ยตีน่าจริงนะ จริงโคตร สุดยอดอะ
เอาให้ให้เจเรียกไป
เอ้ยให้เขา ให้เขาลองมือเนี่ย
เพื่อจะไปอธิษฐานเรื่อง
ขอ
ตายี่เหียหรือบ่
บอ
บักหลาครับ
เฮ้ยเอาเอาเอาบรีรพบุรุษนี่แหละ
บอต
ขอให้ขอให้เนี่ย
ลองลองยกมือ
ให้หนัก ให้หนักเหมือนช้าง เลย
ลองลองยกลอง
ให้หนักเหมือนช้างเลย
แค่มันจะ
เนาะ เฮ้ย
มันบ่ขึ้น
ไอ้อะ
เออเจ็บ
นี่นี่ขอขอเพิ่นนี่ นี่ขอขมาเพิ่นลองมึงดิ ครับ
อีกอะว่าให้เพิ่นเด้
ลูกหลานมาจากฝั่งลาวเด้อบรรพบุรุษไทย ก็ขอให้ยกให้สู่เพิ่นบารมีของ ที่แก่กล้าขอให้ยกให้สู่เพิ่นเด้อ ขอให้เบาๆเด้อลองเบิ่งเด้อ
เอา เบา เอาเมื่อกี้แขนจนนิ้วจนสิหัก
เฮาบ่มีบุญแล้วเลย เบาเบาเบาอยู่แต่แต่ว่าขึ้นหน่อยหนึ่งขึ้นซ้ำเจ้า
เอา บ่ไอเอแต่เฮายกขึ้นสูงเด้
อืม
แบบมันวิวเลยนะ
ถ้านั้นมันเปียก
เขา
เขาได้ศึกษาเฮา
มาพี่น้องครับหลังจากที่เฮากลับไป อ่าเสี่ยงทายกันเบิ่งนะครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยวสิพาน้องตีน่าครับมาเบิ่งอ่าร่องรอยของสมัยสุโขทัยนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปหรือว่าเป็น น่าจะเป็นราชวังเก่าละมั้งเนี่ย สถานที่สำคัญปะ
งามเลยเนาะ
เฮาก็ได้ย่างไป
เห็นแบบนี้แล้วอยากไปวัดภูเลยเอ โอกาสหน้าพาไปเลยเด้อ
วัดภูจำปาสักนะ
แม่น
ไปได้ตัว
ถึงว่าสิไปตลอดก็อย่าแต่ว่าตินาบ่เคยไปก็เลยอยากไป
ครับ บ่รู้ว่าเพิ่นให้ไต่บ่บ่ไต่อยู่ดอก
โอ้บ่ลืมเพิ่นไปทางนั้น
พุ่นพุ่น
โอ้คนบ่ให้ไต่ติตัวนี้น่ะ
ป๊าด
มันก็มีห้อยคนให้เพิ่นเนี่ยให้เฮาย่างอยู่
นี่เด้ ป๊าด ร่องรอยเพิ่นน่ะ
ไป โอ
นี่ล่ะติน่าแบบพระราชวังเก่านี่คือ
้เนาะ คล้ายๆคือหินจีสมัยแต่ก่อนเลย
น่าน่าจะ ดั้งเดิมนะ ตั้งแต่ก่อสร้างมานั่นนี่
โอ้อันนั้นอันนั้นแม่นหยังอันนั้นเจดีย์บ่หรือแม่นหยังพู้นน่ะ
แม่นแม่นเจดีย์เจดีย์ อันนี้ภาพทุกภาพเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์นี่ก็คือ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
น่าจะเป็นที่แบบมันยังหลงเหลืออยู่อะเนาะ
อ่า
เขา
แม่นครับตะกี้ก็สิเป็น เอายกตัวอย่างเช่นคล้ายๆวัดพุทธพระพุทธชินราชที่เราเคยไปแม่นบ่ปุ๊บ
น้ำท่วมแด่มันก็สิพกสิพังแด่เนาะ
กะ กะสิ หลายปีไปแล้วก็เจอกันขารบตบศึกเด้ติน่ะแต่บ่กล้าบ่ก็ตะกี้เขาเจ้าก็สิมีการล่านิคมกัน
อืม
อ่าล่าเมืองนั้นเมืองนี้สู้กันจนจนล่มอ่ะ
อืม อืม จนเมืองล่มเนาะ คือเราเบิ่งหนังหั้นล่ะตั่ว
อ้าพูดอะ โอ้ยอีหลีเด้เนี่ยพูดอะ อ๋อเจ็ดร้อยแปดร้อยปีผ่านมาเด้นี่
เอาเอ๋มันคือมีปูนแม่นปูนบ่นะฮึ
ปูนโอบหลาแต่สมัยเก่าก็มีคือกันปูนน่ะ
เออ
โอ้คักแท้วะ
สร้างอยู่
เออยังอึ้งอยู่
อันนี้ครับน้องๆก็ในฐานะที่เป็นไกด์แต่ว่าไกด์ก็ข้อมูลอาจจะบ่แน่นนะครับ บอกให้ล่วงหน้าซะก่อนว่านี่คือซากที่ปรักหักพังตั้งแต่สมัยเก่าก่อนที่ยังคงอยู่ ยกตัวอย่างเช่น อยู่เอ่อ ลาว อยู่หม้องใดน้อ
วัดภูว่ะ
วัดโพธิ์จำปาสักนั่นก็เขาเจ้าก็สิเป็นวัฒนธรรมไปทาง ขอมไปแล้วทางพุ่นทางใต้ทางขอมไปแล้วแต่อันนี้เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีกรุงเทพมหานคร
อืม นั่นล่ะ
ก่อนที่มีจะมีอยุธยา ก็จะมีสมัยสุโขทัยก่อนอ่าเมืองพิษณุโลกนี่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อย่างที่พากันในเมืองในในหนังภาพยนตร์นั่นแหละอันนี้คือซากปรักหักพังที่ยังคงอยู่ นะครับ โอ้ น่าจะเป็นราชวังนะ เห็นว่าบันไดนะ บันไดขึ้นไปด้านบนเห็นไหม
ห้ามปีนเลยเนาะ
สมัยแต่ก่อนเขาเฮ็ดได้จัง
ที่ยังคงเหลืออยู่นะ
อุ้ยหินเป็นหินแบบนี้
อืม
หินศิลาแลง นี่คือแต่เก่าก็มีปูนมีการเชื่อมต่อนะเห็นปะ
ห้ามปีน
หมวกไปเอาปะ
ห้ามปีน ป๊าดสะอ่อน
ของใคร
อันนี้นะนะไอ้สังเกตว่าน่าจะเป็นวัดนะ
ห้าม
ฟัง
วัดสมัยเก่า
แม่น
เนี่ย น่าจะเป็นเสาวัดเสาหยังยังคงอยู่ไว้นี่
รูปทรงคล้ายๆเลย
อันนี้คือ พระพุทธรูปที่ยังคงอยู่หันเห็นบ่คุณ อ่า ไปะสิพาไปเบิ่งโอ้
ประมาณจักปีแล้วไอ้
เอ่อ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยล่มน่าจะประมาณ ประมาณห้าร้อยปีหกร้อยปีผ่านมาหกร้อยกว่าปีผ่านมา น่าจะประมาณนั้น
ป้าคนสมัยก่อนเฮ็ดได้ส่ำนี้ถือว่า
ตั้งแต่ตั้งแต่ อันนี้คือคือคือล่มล่มนะ
อ๋อ
ตั้งแต่เบิดรัชสมัยสุโขทัยนะประมาณห้าหกร้อยปีโดยประมาณนะ
อยู่ในประวัติศาสตร์
อ่า แล้วก็สิมาขึ้นมาขึ้นของอยุธยา สุโขทัยแล้วก็พระนครศรีอยุธยาที่เขาได้เบิ่งในหนังอ่า บุพเพสันนิวาสไหมอ่า
เบิ่ง
เบิ่งเบิ่ง
นั่นแหละ อันนั้น
บาง
เบิ่งหลายรอบ
คือ
ระจัน เรื่องดังเลยตัวนี้
อันนั้นคืออยู่ในช่วงรัชสมัยของอยุธยาแล้ว อ่า พวกอ่าวัดชัยวัฒนารามอยู่อยู่อยุธยาเนี่ย อันนั้นก็เป็นเป็นเมืองคือกันเด้ เป็นเมือง สมัยสุโขทัยอีหลีเมืองหลังจากที่ เขานะครับกับพาน้องๆเลาะชมเบิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า น่าจะเป็นวัดเก่าเนาะที่นาเนาะในความคิดว่าเองอันนี้ก็น่าจะเป็นเสาวัดนะ เสาศาลาของเพิ่นแต่เก่าแต่ก่อนเราจะมองเห็นทางศาสนานะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องครับเข้าไปเบิ่งไกลๆว่าเป็นจังไดเนาะติน่าตอนนี้ก็ขออนุญาตกางจองในจักหน่อยฝนตกพายุเข้าครับพี่น้องครับ
ฝนตกแฮง
ฟังแต่เสียงเบาเอเริ่มเริ่มจะไม่ไม่ไม่ปกติแล้ว
พายุก็เลือกเข้าแต่งูเข้ามาพุ่น
ครับ
ติน่า ปล่อยลง
ก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับที่
เริ่มเปื้อน
อ่าอยู่ทางบ้านนะครับ มานะครับพิษณุโลกครับเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากอย่างที่เราอยู่ภาพไปเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ว่าจะเป็นตัวแทนในการไหว้นะครับ
โอ้ยจบเบา
ไป เทียนเทียน
เสียหน่อย
อืม
เสียวโจเสียวโจแล้ว
ขอเกียรติก่อน
ได้นั่งบ่
เนาะคือนั่งนั่งลงย่อๆก็ได้คันบ่สะดวกเพราะว่าอันนี้ จะ เปียก ขออภัยจักหน่อย ลูกหลานบ่สะดวก เปียก โอ้
ฮะ
มานะครับพี่น้องครับก็ เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ได้พาน้องๆมานะครับ ตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันนี้นะครับก็ขอให้บารมีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ อ่าจังหวัดพิษณุโลกหรือว่าถือว่าเพิ่นเป็นตัวแทนของสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ปกปักรักษาพี่น้องทางบ้านพร้อมน้องๆที่มาเที่ยว อ่านำเบาเอนำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่รับชมคลิปเนาะพี่นาเนาะ ฝนตกแล้วก็สิไปต่อแล้วครับพี่น้องครับมื้อหน้าบ่ฮู้ว่าสิตกบ่ตกสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
ดี